เพราะงั้น ถ้าเรามั่นใจ เราเชื่อแน่ว่าโลกุตตรธรรมคืออย่างนี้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  แล้วมันได้เกิดเชื้อขึ้นแล้วเชื้อโลกุตตรธรรมมันเกิดแล้วในมนุษย์ ไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่สิบคนไม่ใช่ร้อยคนไม่ใช่คนมากกว่าพันแล้ว เป็นหมื่นเป็นแสนแล้ว แต่ยังไม่อยาก เดาสุ่มไปว่าเป็นล้าน นะ ถ้าเขาจะมีอัญญธาตุเป็นธาตุที่รู้ว่าเอออย่างนี้แหละคือธาตุโลกุตระเนี่ย พูดอย่างเข้าข้างตัวก็อาจจะ กระปิดกระปลอยเป็นเป็นล้านได้อยู่หรอกเพราะว่าสื่อสารมันกว้างนะทุกวันเนี่ย เขารับทราบแต่เขายังไม่ถึงขั้น เชื่อฟัง เขาได้แต่เชื่อ เอ่อเขาได้จะเชื่อถือเชื่อฟังเชื่อมั่นที่อาตมาแบ่งเป็นสามเชื่อ <coughs> เชื่อฟังโอ้ไม่ใช่เชื่อถือ อืมก็เชื่อ เชื่อถือ ก็ก็ดีอ่ะ แต่ก็เธอเธอไม่ทำตามหรอกยังไม่ถ้าเชื่อฟังแล้วลงมือปฏิบัติตามนะ ภาษาไทยอ่ะ ถ้าคนเชื่อฟังนี่ทำตาม คนทำตามแล้วเกิดผลก็ อย่างลงเลยเรียกว่าเชื่อมั่น เชื่ออย่างปักมั่นเลย มันหมดแล้วอ่ะเวลา